กลางทุ่งข้าวสาลีที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ท่ามกลางแสงแดดแผดเผาของเที่ยงวัน มีเรื่องเล่าที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัว เรื่องของโพลูเดีย วิญญาณแห่งทุ่งสาลีในตำนานพื้นบ้านของโปแลนด์ที่ใครก็ตามที่พบเจอมักไม่กลับมาเล่าเรื่องราวได้อีกเลย โพลูเดียหญิงสาวร่างผอมบางสวมชุดสีขาวที่พลิ้วไหวท่ามกลางลม ว่ากันว่าเธอปรากฏตัวในทุ่งข้าวสาลีช่วงเวลาที่อากาศร้อนที่สุดในตอนเที่ยงวันใบหน้าของเธอซีดเซียวซูบผอมและเต็มไปด้วยความโศกเศร้าสายตาเย็นยะเยือกและว่างเปล่า มีเรื่องเล่าว่าหากชาวนาออกมาทำงานในทุ่งข้าวสาลีในช่วงเวลานี้ โพลูเดียจะปรากฏตัวต่อหน้าเขาบางครั้งเธออาจเพียงแค่ยืนเงียบๆและจ้องมองบางครั้งเธอจะถามคำถามที่ยากจะตอบได้ แต่หากชาวนาไม่ตอบหรือไม่สามารถตอบได้ เธอจะลงโทษเขา มีหลายคนกล่าวว่าโพลูเดียสามารถทำให้คนเป็นบ้าหรือหมดสติได้ในทันที บางครั้งเธออาจลงโทษถึงขั้นพรากชีวิตของผู้โชคร้ายคนนั้นไปตลอดกาล ไม่มีใครรู้ว่าโพลูเดียคือใครหรือมาจากไหนบางคนเชื่อว่าเธอคือวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตไปท่ามกลางความโดดเดี่ยวและโศกเศร้า ถูกทิ้งไว้ในทุ่งข้าวสาลีที่ร้อนระอุจนลมหายใจสุดท้ายเงียบไป บ้างก็ว่าเธอเป็นเพียงตำนานเพื่อเตือนใจให้ผู้คนหยุดพักในช่วงเที่ยงวันไม่ให้หักโหมงานหนักจนเกินไป แต่ไม่ว่าจะเชื่อในแบบไหน เธอยังคงเป็นที่หวาดกลัวในหมู่ชาวนาเสมอมา ชาวนาคนหนึ่งเล่าว่าวันนั้นเขาออกไปทำงานในทุ่งสาลีเพียงลำพังแม้จะเป็นเวลาที่แดดร้อนแรงและทันใดนั้นเขาเห็นเงาแปลกๆของหญิงสาวที่ยืนอยู่ห่างออกไป เธอยืนนิ่งไม่พูดอะไรแค่จ้องมองด้วยสายตาเย็นยะเยือก เขารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ยากจะอธิบายแต่เมื่อตั้งสติได้เขาพยายามหนีสุดชีวิตแต่เสียงลมที่แว่วผ่านหูดูเหมือนจะกระซิบเตือนอะไรบางอย่าง เขาหันกลับมามองอีกครั้งแต่เธอยังคงอยู่เหมือนว่ามีบางอย่างที่กักขังเขาไว้ในทุ่งนี้เสียงลมเริ่มแรงขึ้นเสียงฝนตกลงอย่างบ้าคลั่งทุ่งข้าวสาลีดูเหมือนจะโอนเอ็นและกลืนเขาเข้าไปทีละน้อย วันต่อมาไม่มีใครพบชาวนาคนนั้นอีกเลยเหลือเพียงทุ่งข้าวสาลีที่โอบล้อมด้วยความเงียบสงัดและเสียงลมที่ยังคงพัดแผ่วเบาบางครั้งชาวบ้านที่ผ่านไปยังอ้างว่าพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆของหญิงสาว ปัจจุบันโพลูเดียได้กลายเป็นหนึ่งในตัวละครตำนานที่ถูกนำมาใช้ในงานวรรณกรรมงานศิลปะและวัฒนธรรมร่วมสมัยเพื่อสะท้อนความกลัวต่อพลังธรรมชาติและบทลงโทษทางสังคมที่เกี่ยวกับการทำงานหนักนอกจากนี้ยังเป็นตัวแทนของความเชื่อที่สืบทอดมาอย่างยาวนานในเรื่องของการเคารพธรรมชาติและการรักษาสมดุลในชีวิต ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป